ครูภาพเป็นอาจารย์มาก่อนตัดสินใจลาออกกู้ยืมเงินพี่สาวมาคือประมาณ ห้าแสน กว่าบาทอยากจะทำไก่ยอไปส่งขายตามตลาดต่างๆทำทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วก็วิ่งไปเสนอขายไม่มีใครรับครูภาพแม้แต่ร้านเดียวเจ๊งหมดเลย ซึ่งตอนนั้นครูมีความรู้สึกว่าครูครูยากลำบากรู้สึกว่ามันไม่อยากอยู่แล้วอะแม้แต่เงินติดตัวก็ไม่มีแม้แต่เงินจะกินในบ้านก็ไม่มี สวัสดีค่ะครูภาพนะคะเป็นเจ้าของร้านไก่ยอครูภาพจิ้มแซ่บค่ะ มีหมายศาลแจ้งมาที่บ้านว่าจะยึดบ้านจะยึดรถตอนนั้นมันมืดแปดด้านมันลูกสาวคนโตเขาจบปริญญาตรีมาครูภาพไม่มีแม้กระทั่งเงินน่ะพาลูกไปรับปริญญาลูกสาวคนเล็กว่าเขาสอบเภสัชจุฬาได้ไม่มีเงิน ลงทะเบียน มันก็มีความรู้สึกว่าในวันที่ลูกประสบความสำเร็จไม่ว่าจะเป็นการสอบได้ไม่ว่าจะเป็นการจบปริญญาตรีในช่วงที่ครูภาพประสบปัญหาหนักมากไม่ไหวไม่อยากอยู่แล้วอะไม่รู้ว่าจะเอาตัวรอดออกจากบ่วงตรงนี้ยังไงคือคิดสั้นขนาดนั้นเลยพี่สาวบอกว่าคิดอย่างนี้ไม่ได้พี่ยังอยู่พี่ช่วยเธอได้พี่ไม่ปล่อยให้อดตายเดี๋ยวพี่เลี้ยงเองถ้าเกิดว่าขายของเออเราไปลงตลาดแล้วมันไม่ได้เราจะกลับบ้านแล้วนะเขาบอกมาเหอะมาทำอะไรที่บ้านเราก็ได้แต่พี่ไม่ปล่อยให้อดตายแน่นอนมากันทั้งครอบครัวเราก็แบบมีพลังสู้ต่อถึงวันนี้ ตัดสินใจคิดได้ชวนลูกว่าแม่อยากไปขายของตลาดนัดจังเลยแล้วมีเงินเหลืออยู่ที่ตัวตัวเอง ห้าพัน เท่านั้น ห้าพัน นี้จะทำอะไรได้ เอาเงิน ห้าพัน ไปลงทุนทำน้ำจิ้มประมาณสักเกือบ สามพัน แล้วทำไมต้องทำเยอะขนาดนั้นเพราะครูคิดว่าไก่ยอทอดอ่ะมันไม่ได้แปลกอ่ะแต่ว่าสิ่งที่จะทำให้คนเขาเดินเข้ามาทักเราก็คือเรื่องของน้ำจิ้มที่ต้องทำอลังการที่ต้องทำเยอะอะค่ะมีไก่ยอแค่สองร้อยสี่สิบชิ้นถ้าขายหมดก็คือขายชิ้นละสิบบาทก็ได้แค่ สองพันสี่ร้อย บาทมันก็ไม่คุ้มทุนหรอกเราอยากรู้ว่าเราจะรอดไหมหรือเราหรือเราจะต้องอดตายแล้วล่ะคราวนี้ ครูภาพไปดูที่ตลาดมีนบุรีเราขายแค่ชิ้นละสิบบาทเราไม่ได้ขายแพงปรากฏว่าขายดีมากครูภาพสามารถปลดหนี้ใช้คืนพี่สาวทั้งหมดไปเอาบ้านคืนกลับมาปลดหนี้ตอนนั้นได้ภายในสามเดือน ตอนนั้นน่ะไม่ได้นึกหรอกว่าไก่ยอทอดอ่ะมันจะขายดิบขายดีมันมองไม่เห็นทางเลยแต่ด้วยความที่เราคิดว่าเราไม่ยอมแพ้มากกว่าว่าเอานะมีมีอะไรเราจะเราเราจะสู้ก่อนจนถึงปัจจุบันเนี่ยแปดเดือนแล้วครูมีสาขาทั่วประเทศเกือบร้อยสาขาแล้ว จุดเด่นก็คือหนึ่งเราใช้ไก่ยอที่มีคุณภาพเนื้อไก่เยอะแล้วก็แป้งน้อยกรอบนานน้ำจิ้มซีฟู้ดซึ่งเป็นสูตรเฉพาะของทางร้านน้ำจิ้มอย่าห่วงให้เขาชิมไปเลยให้เขากินเลยให้เขาเยอะๆถามเขาด้วยว่าพอไม่พอแถมได้แถมค่ะ ฝากร้านด้วยนะคะมีสาขาตอนนี้ร้อยกว่าสาขาแล้วนะคะถ้าใครที่ไม่ทราบว่าเอ๊ะแถวบ้านเราหรือจังหวัดเรามีหรือยังสามารถโทรมาสอบถามครูภาพได้ที่ ศูนย์ เก้า ห้า แปด แปด เก้า สอง หนึ่ง สี่ สี่ นะคะแล้วก็จะได้รู้ว่าทำไมไก่ยอครูภาพถึงปลดหนี้ได้นะคะ